เออ ลูกค้าไม่มีเลยเนี่ย ยอดปีนี้ก็ น้อยซะด้วย สวัสดีครับลูกค้า สนใจเป็น รุ่นไหนครับ พวกรถกระเช้าเราก็จะมีเป็น scissor lift ครับ เป็นแบบรุ่นนี้ครับแล้วก็จะมีเป็น boom lift ครับลูกค้าสนใจนี่1930ครับลูกค้า ความสูงการใช้งานรถคันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 1,200ความสูง 1,200 จากระดับน้ำทะเลครับสามารถทำงานได้ ใช้ความสูงได้ค่อนข้างเยอะรับน้ำหนักได้ 80 ตันครับสามารถขึ้นได้ประมาณ 20 คน ครับผม แต่ว่าลูกค้าที่สนใจเป็น รถบูมอันนี้จะเป็นZ45ครับเป็นของยี่ห้อจินนี่ครับ ก็จะความสูง ก็จะประมาณ 800 เมตรครับความสูงประมาณ800 เมตรทำความเร็วได้ประมาณ 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าประมาณ 40 นอตครับ ครับผมก็ ต่อเติมพวกบนภูเขาครับสร้างพวกรีสอร์ทบนภูเขานี่จะเหมาะมากครับ ครับผม
นี่รถอะไรนี่สีส้ม
อันนี้จะเป็นรถขนส้มครับทำไว้ออกแบบไว้ให้สำหรับเก็บส้มครับเวลามีผลผลิตอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลูกค้าเข้าไปเช่าไปเก็บส้มครับ ครับผมจะสามารถเก็บส้ม บรรทุกส้มได้ประมาณ 3 ถึง 4 ตันครับบนกระเช้าครับผมแต่ว่า จะสนใจเป็นรุ่นไหนอีกไหมครับลูกค้าสนใจอ๋ออันนี้จะเป็น ประตูครับอันนี้เป็นประตูโรงเก็บรถครับเป็นโรงสีครับก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าป้องกันพายุ พวกฝนลมแรงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้ามันน้ำหนัก ไม่เยอะมันจะเกิดล้มได้ครับเป็นอันตรายครับอันนี้ครับผม ครับสนใจเป็นรุ่นไหนดีครับ add ไลน์ได้นะครับพี่ส่งรายละเอียดให้ในทางไลน์ครับครับผมหรือว่า พี่ครับ พี่เดี๋ยวนี่พี่ โอ้พี่ add ไลน์ได้นะพี่